กิจกรรมเด่นองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ ส่วนโครงการบ้านวัดจันทร์ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อจากนั้นร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา และร่วมมอบกระเช้าดอกไม้ ต้อนรับนายอำเภอกัลยาณิวัฒนา ในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งใหม่ ต่อมาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน จัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ ที่ว่าการอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ งานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อ ร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลาน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิชยพงษ์โปร่งใจ หัวหน้างานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลาน สมัยสามัญสมัยที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อขอมติขอความเห็นชอบจากสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลาน ในการปลูกสร้างสวนป่าภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม จำนวน ยี่สิบ แปลง คือแปลงปลูกสร้างสวนป่าไม้สักจำนวน สิบเจ็ด แปลง และแปลงปลูกสร้างสวนป่าไม้ยางพาราจำนวน สาม แปลง รวมพื้นที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ไร่ สิบหก ตารางวา แยกเป็น หก คำขอ โดยที่ประชุมสภาได้มีมติเห็นชอบ ให้งานสวนป่าดำเนินการปลูกสร้างสวนป่า ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่หาดและป่าแม่ก้อ และป่าแม่ลี้ ท้องที่ตำบลแม่ลาน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนได้ ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปางตรวจงานสวนป่าเวียงมอก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุชาติ ฐิติวรสกุล ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง พร้อมด้วยนางสาวกุสุมาพรหมยานนท์ หัวหน้างานแผน ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมพื้นที่ของงานสวนป่าเวียงมอก พร้อมได้ให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่รอบสวนป่า และแนวทางในการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ ต่อจากนั้นได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมพื้นที่ของงานสวนป่าแม่พริกแม่เสรียม พร้อมได้ให้คำแนะนำในการจัดทำแผนการทำไม้ แผนการปลูกสร้างสวนป่าให้เกิดความยั่งยืน และแนวทางในการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ ออปเขตลำปางจัดประชุมสัญจร เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง จัดประชุมสัญจรประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานสวนป่าแม่ไม้ นำโดยนายสุชาติ ฐิติวรสกุล ผู้จัดการอปเขตลำปาง โดยมีวาระการประชุมดังนี้ หนึ่ง แจ้งแนวทางการดำเนินงานที่ได้รับมอบจากอปเหนือบน สอง ติดตามผลการดำเนินงานประจำเดือนของงานสวนป่าในสังกัด สาม ชี้แจงแนวทางการจัดทำงบประมาณลงทุน พอศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก สี่ แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นแนวทางการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค และพร้อมทั้งเยี่ยมชมแปลงปลูกสร้างสวนป่าของงานสวนป่าแม่ไม้และให้คำแนะนำในการปลูกและดูแลสวนป่าแปลงใหม่ให้กับสวนป่าในสังกัด งานสวนป่าทุ่งเกวียนร่วมตรวจสอบพื้นที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสำริดพัฒนาโชติ หัวหน้างานสวนป่าทุ่งเกวียน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง เข้าตรวจสอบพื้นที่ร่วมกับนายปรีชากันทล่า ผู้ใหญ่บ้านหัวทุ่ง หมู่ เก้า ตำบลแม่สัน อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ซึ่งงานสวนป่าได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านที่เป็นคนในชุมชนบ้านหัวทุ่ง ทำการล้อมรั้วกั้นพื้นที่ล้ำเข้ามาในเขตสวนป่า บริเวณแปลงปลูกสร้างสวนป่า แปลงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื้อที่ประมาณหนึ่งงาน จึงได้เข้าไปทำการพูดคุยและตกลงกัน ซึ่งทางชาวบ้านก็ยินดี และยินยอมรื้อถอนรั้วที่ล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่สวนป่าออกไปเป็นที่เรียบร้อย งานสวนป่าแม่หอพระตรวจสอบแนวเขตพื้นที่สวนป่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านป่าสักงาม ตำบลโลงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ตรวจสอบแนวพื้นที่สวนป่า และนำชี้แนวเขตพื้นที่ที่มีความสำคัญของชุมชน ตามมาตรการการทำงานร่วมกันอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างสวนป่ากับชุมชน เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการชี้แจง การขออนุญาตทำการปลูกสร้างสวนป่า หรือปลูกไม้ยืนต้น ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยเจ็ด ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ผู้จัดการอปเขตแพร่ตรวจงานสวนป่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนิพนธ์ ปาอิน ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ พร้อมด้วยหัวหน้างานแผน เดินทางตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานด้านการทำไม้ การจำหน่ายไม้ และงานปลูกสร้างสวนป่า ของงานสวนป่าแม่สินแม่สูง และงานสวนป่านาพูน งานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อ ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ได้นำต้นผ้าป่าสามัคคี เข้าร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคี ของวัดบ้านเด่นเม่า โดยมีนายวรยุทธ์ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ซึ่งมีนายวิวัฒน์ จันโอภาส นายอำเภอลี้ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้านและประชาชน บ้านเด่นเม่า ตำบลแม่ลาน ได้ร่วมกันต้อนรับประธานในพิธี ณ วัดเด่นเม่า หมู่ ห้า ตำบลแม่ลาน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน